ปอเปี๊ยะสดพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า วันนี้เราได้ปอเปี๊ยะสดมากินกันจ้ะ ไปเดินตลาดแล้วเจอมันน่ากินดีก็เลย ลองซะหน่อย เดี๋ยวเรามากินไปด้วยกันเลยจ้า ฉ่ำมากอ่ะ เขาให้น้ำราดมาแบบไม่กักเลยเพื่อนๆ ต้องชิม หอม เจ้านี้เราเห็นไม่ได้เลยนะ เห็นทีไรจะต้องอุดหนุนตลอด เพราะดูดิ เครื่องแน่นมากอะ กล่องนี้แค่ 55 บาท แต่ดูเครื่องดิ ดี เหมือนไปกินใน MK เหมือนไปกินบนห้างอะ เขามีพริกดองให้ด้วยเนาะ มันเข้ากันมากอะ แล้วน้ำราดนี่แบบ เหนียวอะ ข้นคลักอะ ร้านนี้จัดว่าเด็ด แต่เป็นร้านแผงลอยนะ ขายซื้อกลับมาให้กินที่บ้านเท่านั้น โคตรดีอะ เอาไม่ออก ของดีต้องบอกต่อ ร้านนี้ขายทุกวันศุกร์นะ พิกัดอยู่หน้าอีออนศรีราชา กล่องละ 55 บาท โปรโมทร้านให้เลย อร่อยมาก เขาไม่ได้จ้างให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ เขาไม่ได้จ้างให้โปรโมทร้านให้เขานะ แต่ของเขาดีเราเลยอยากบอกต่อ เพื่อนๆท่านไหนอยู่ใกล้ๆแวะไปลอง ขายเฉพาะวันศุกร์เท่านั้นนะ อื้อหือ สุดยอด กินคู่กับพริกดองนี่แบบ จัดว่าเด็ด กล่องเดียวจุกๆ อิ่มไป3 วัน 7 วัน เอาน้ำส้มราด จะได้ออกเปรี้ยวๆ เพื่อนๆดูไข่เจียวดิ มาแบบอย่างนี้เลยนะ เต็มคำอ่ะ